ถ้าคุณชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ของเงินตราไทย ที่หายากแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเอาไว้เพราะเรื่องราววันนี้คุณอาจไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน และมันอาจทำให้คุณมองเหรียญเล็กๆ ในกระเป๋าเงินของคุณเปลี่ยนไปตลอดกาลลองหลับตาแล้วนึกภาพเหรียญโลหะขนาดเล็กเพียงเหรียญเดียวเหรียญที่ใครหลายคนอาจมองข้ามเผลอทำตกค้างอยู่ใต้เบาะรถปล่อยให้กลิ้งไปตามมุมบ้าน หรือทิ้งอยู่ในกระปุกออมสินที่ไม่เคยเปิดมานานหลายปีเหรียญ ที่ไม่มีใครให้ความสำคัญเหมือนสิ่งธรรมดาที่ไม่ต่างจากก้อนกรวดบนพื้นแต่บางครั้งของที่ดูเล็กที่สอ ดูกลับซ่อนเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเอาไว้เสมอ และวันนี้ผมจะพาคุณย้อนกลับไปหลายสิบปีเพื่อค้นหาความลับของเหรียญ50 สตางค์พุทธศักราช 2550 ที่หลายคนมีติดบ้านแต่ไม่เคยรู้ว่ามันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังเหรียญมูลค่าเพียงครึ่งบาทนี้ถูกผลิตขึ้นในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจไทยกำลังเปลี่ยนผ่านมีทั้งความหวังความไม่แน่นอนและการปรับตัวครั้งใหญ่ของสังคมไทย มันเป็นยุคที่หลายคนในวัยกลางคนถึงสูงอายุยังจำได้ดี เพราะเป็นช่วงที่ความเปลี่ยนแปลงพัดผ่านเข้ามาแทบทุกด้านทั้งราคาข้าวของที่ขึ้นลงอย่างคาดเดายากการเปลี่ยน นับแปลงบทบาทของเศรษฐกิจโลกและการก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มตัวแต่ในขณะที่โลกกำลังหมุนเร็วขึ้นเหรียญเล็กๆเหรียญหนึ่งกลับยังทำหน้าที่เป็นสัญลักษณ์ของความทรงจำ และเป็นภาพแทนของช่วงเวลาที่คนไทยต่างใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่ายกว่าทุกวันนี้หลายคนอาจเคยใช้เหรียญ50 สตางค์ซื้อขนมให้ลูกซื้อของใช้เล็กๆน้อยๆหรือเป็นเศษเงินที่รับมาจากร้านโชห่วยในยุคนั้นเสียงกระทบกันของเหรียญสตางค์ในกระเป๋านั้นเป็นเสียงที่หลายคนวัย 35-65 คุ้นหูดีมันคือเสียงที่บอกว่าคุณยังพอมีเศษเงินติดตัวพอมีเหลือเก็บไว้เผื่อชี อ้อของเล็กๆน้อยๆเสียงที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนไทยมายาวนานแต่เรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้คือเหรียญ50 สตางค์ปี 2550 ไม่ได้เหมือนกับเหรียญปีอื่นๆ ที่เคยผลิตมาและการจะบอกว่ามันมีความพิเศษอย่างไรต้องขอให้คุณตั้งใจฟังตั้งแต่วินาทีนี้เพราะทุกเส้นสายทุกร่องรอยทุกการออกแบบบนเนื้อโลหะของเหรียญนี้ล้วนถูกสร้างขึ้นในบริบทเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับสังคมไทยในเวลานั้น หากคุณลองมองดูด้านหน้าของเหรียญคุณจะพบภาพพระบรมฉายาลักษณ์ที่ถูกออกแบบมาอย่างประณีตเป็นภาพที่คนไทยในหลายยุคผูกพันและเป็นภาพที่สะท้อน ความมั่นคงทางจิตใจของสังคมไทยด้านหลังของเหรียญเป็นภาพพระที่นั่งอนันตสมาคมอาคารประวัติศาสตร์ซึ่งสร้างด้วยความโอ่อ่าสง่างามและสะท้อนศิลปกรรมแบบตะวันตกที่ผสมผสานกับจิตวิญญาณแบบไทยอย่างลงตัวภาพเหล่านี้ ถูกสลักลงบนเหรียญเพื่อให้ประชาชนทุกคนได้สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์ไทยแม้ในวันที่ต้องเผชิญความเปลี่ยนแปลงมากมายความพิเศษอีกอย่างที่หลายคนไม่รู้คือเหรียญปี 2550 เป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่มีการผลิตจำนวนลดลงเมื่อเทียบกับบางปีทำให้แม้เหรียญจะดูธรรมดาแต่จริงๆแล้วเริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉ พาเมื่อเวลาล่วงเลยมามากกว่า 15 ปีแล้ว คนไทยจำนวนมากเลิกใช้เหรียญสตางค์เหรียญเล็กๆเหล่านี้ถูกลืมถูกเก็บถูกทิ้งหรือสูญหายไปตามกาลเวลาเหมือนของเล็กน้อยที่ไม่มีใครใส่ใจแต่คนที่รู้จักมองลึกลงไปจะเห็นว่าของเล็กน้อยบางอย่างสามารถเปลี่ยนมุมมองของคุณได้ทั้งชีวิตบางคนอาจมองว่าเหรียญสตางค์ไม่มีค่าอะไรเพราะใช้ซื้อของไม่ได้มากแต่คุณรู้หรือไม่ว่าแท้จริงแล้วเหรียญสตางค์เหล่านี้คือชิ้นส่วนสำคัญของระบบเศรษฐกิจไทย ในช่วงเวลานั้นการผลิตเงินตราเหรียญทำให้เศรษฐกิจขนาดเล็กเช่นร้านโชห่วยร้านขายของชำแอ และตลาดสดในชุมชนสามารถหมุนเวียนได้อย่างราบรื่นยิ่งในยุคที่ราคาสินค้ายังมีหลักสตางค์เข้ามาเกี่ยวข้องการมีเหรียญแบบนี้จึงสำคัญมากกว่าที่คนรุ่นหลังหลายคนเข้าใจและอย่าลืมว่าเหรียญหนึ่งเหรียญไม่ใช่เพียงโลหะกลมๆแต่เป็นสิ่งที่เดินทางผ่านมือของผู้คนมากมายมันอาจเคยผ่านมือของพ่อค้าแม่ค้าผ่านมือของคนทำงานผ่านมือของเด็กนักเรียนผ่านมือของคุณพ่อคุณแม่และในบางครั้งมันอาจผ่านมือของใครบางคนในวันที่เขามีความสุขที่สุดหรือเศร้าที่สุด ในชีวิตไม่มีใครรู้ว่าหนึ่งเหรียญผ่านประสบการณ์อะไรมาบ้างแต่สิ่งเหล่า นี้เพิ่มคุณค่าทางจิตใจให้กับเหรียญเก่าๆโดยที่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นเมื่อคุณพบเหรียญ50สตางค์ปี 2550 อยู่ในกล่องเก่าๆหรือในลิ้นชักลืมๆอย่าเพิ่งรีบมองข้ามมันเพราะเหรียญที่คุณถืออยู่นั้น อาจเป็นหนึ่งในเหรียญที่มีความสำคัญทั้งในด้านประวัติศาสตร์ความทรงจำและที่สำคัญที่สุดมันเริ่มกลายเป็นของที่นักสะสมจำนวนมากเริ่มให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆและเมื่อความต้องการเพิ่มขึ้นในขณะที่จำนวนเหรียญคุณภาพดีลดลงราคาของเหรียญก็เริ่มขยับขึ้นแบบเงียบๆจนหลายคนไม่ทันเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้หลายคนเก็บเหรียญไว้เป็นเพ นิยมเศษเงินแต่สำหรับนักสะสมเหรียญนี้คือชิ้นส่วนสำคัญของยุคสมัย หนึ่งเป็นหลักฐาน ทางวัฒนธรรมและเป็นชิ้นงานที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของประเทศไทยในยุคนั้นได้อย่างงดงามแต่ทั้งหมดนี้ยังไม่ใช่จุดที่น่าตื่นเต้นที่สุดเพราะในตอนท้ายของเรื่องนี้ผมจะบอกคุณว่าเหรียญ50สตางค์ปี 2550 ที่ดูเหมือนธรรมดาเหรียญหนึ่งสามารถมีมูลค่าสูงถึงตัวเลขที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนตัวเลขที่อาจทำให้คุณต้องรีบไปค้นกล่องเหรียญเก่าของคุณทันที หลายคนอาจสงสัยว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เหรียญธรรมดาธรรมดาอย่างเหรียญ50สตางค์ปี 2550 กลายมาเป็นสิ่งที่นักสะสม เริ่มพูดถึงกันมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเรื่องนี้ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมการใช้เงินของผู้คนเมื่อสังคมไทยก้าวเข้าสู่การใช้เงินแบบดิจิทัลเหรียญเล็กๆอย่างสตางค์เริ่มถูกใช้ลดลงอย่างรวดเร็วร้านค้าหลายแห่งเลิกทอนสตางค์และคนส่วนใหญ่ไม่เก็บเหรียญเหล่านี้ไว้อีกต่อไปเหรียญจำนวนมากหายไปจากระบบโดยที่ไม่มีใครสังเกตบางเหรียญถูกหลอมบางเหรียญถูกทิ้งหรือถูกลืมจนผุพังไปตามกาลเวลา ผลลัพธ์ที่ตามมาคือเหรียญปี 2550 ที่เคยมีจำนวนมากกลับเริ่มหายากขึ้น โดยไม่ได้ตั้งใจยิ่งเหรียญที่ยังคงสภาพดีไม่มีรอยกระแทกไม่มีรอยขีดข่วนยิ่งหาได้ยากกว่าเหรียญที่ถูกใช้หมุนเวียนหนัก ในยุคนั้นความหายากของสภาพเหรียญนี่เองที่ทำให้นักสะสม เริ่มหันมามอง และเริ่มเกิดการประเมินคุณค่าใหม่ขึ้นมาแต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะเหรียญ50สตางค์ปีนี้ยังมีความหมายอีกชั้นหนึ่งที่คนทั่วไป ไม่ค่อยรู้นั่นคือมันสะท้อน ช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังพยายามทรงตัวในยุคเศรษฐกิจที่เต็มไปด้วยความผันผวนทั้งในประเทศ และต่างประเทศหลายธุรกิจต้องปรับตัวหลายครอบครัวต้องประคองตัวเอง ให้อยู่รอดในยุคที่รายรับและรายจ่ายเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว และในช่วงเวลาเหล่านั้นเงินเหรียญยังคงเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันของผู้คนกว่า 60 ล้านคน ดังนั้นเหรียญหนึ่งเหรียญที่เคยถูกใช้ซื้อของเล็กๆ น้อยๆ ในตลาดสดกลับกลายเป็นหลักฐานของช่วงเวลาทางเศรษฐกิจที่คนไทยจำนวนมากต้องจดจำมันเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตจริงความพยายามและความประหยัด ที่เป็นคุณค่าของคนไทยมาทุกยุคทุกสมัยยิ่งเวลาผ่านไปความทรงจำในช่วงนั้นยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้น และเมื่อผู้คนรู้สึกผูกพันกับประวัติศาสตร์บางช่วงสิ่งของจากยุคนั้นก็มักมีคุณค่ามากขึ้น ตามไปด้วยลองนึกภาพว่าชายวัย 45 หรือ 50 ปีคนหนึ่งเปิดลิ้นชักเก่าๆแล้ว เจอเหรียญ 50 สตางค์ปี 2550 ที่เขาเคยพกไว้สมัย ที่ยังทำงานประจำหรือสมัยที่ยังส่งลูกไปโรงเรียนทุกเช้า เหรียญเล็กๆ ที่เขาอาจใช้ซื้อของให้ลูกเหรียญที่เคยอยู่ในกระเป๋ากางเกง สมัยที่เขายังมีกำลังเต็มร้อยความทรงจำทั้งหมด อาจย้อนกลับมาในเสี้ยววินาที นั่นคือคุณค่าทางใจที่เหรียญรุ่นใหม่ ไม่สามารถทดแทนได้และคุณค่าทางใจนี่เองที่ผลักดันให้นักสะสม เริ่มมองหาเหรียญในสภาพสวยเดิมเหรียญที่ยังดูเหมือนเพิ่งออกจากกดจากโรงกษาปณ์เหรียญที่ยังสะท้อนแสงจับตาได้เมื่อยกขึ้นส่องเหรียญที่มีความคมชัดของลวดลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังเหรียญเช่นนี้ไม่เพียงแต่หายากแต่ยังเป็นที่ต้องการอย่างมากสำหรับคนที่ต้องการเก็บชิ้นส่วนประวัติศาสตร์ชิ้นเล็กๆนี้ไว้กับตัวเองเมื่อความต้องการเพิ่มขึ้นราคาก็ย่อมขยับตามกฎของตลาดเหรียญในสภาพใช้งานทั่วไปอาจมีมูลค่าในระดับหนึ่งแต่เหรียญที่สภาพใกล้สมบูรณ์แบบกลับมีราคาสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะเมื่อคนเริ่มตระหนักว่าการจะหาเหรียญสวยๆจากปี 2550 กลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้นทุกวัน เพราะเวลาที่ผ่านไปทำให้จำนวนเหรียญที่ยังคงสภาพงดงามลดลงเรื่อยๆ ไม่มีวันเพิ่มขึ้นอีกแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีนักสะสมบางกลุ่ม ที่ให้ความสำคัญกับความเชื่อมโยงระหว่างเหรียญกับเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ ในช่วงเวลานั้น พวกเขามองว่าเหรียญปี 2550 เป็นสัญลักษณ์ของช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังเตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และเป็นช่วงเวลาที่หลายครอบครัวต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อผ่านมันไปได้สิ่งเหล่านี้ทำให้เหรียญธรรมดาธรรมดามีเรื่องเล่า นี่จับต้องได้และมีน้ำหนักมากกว่าค่าเงินที่ระบุไว้บนเนื้อโลหะหลายเท่าและที่สำคัญที่สุด เหรียญ50 สตางค์ปี 2550 เป็นหนึ่งในเหรียญที่เริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นในวงการสะสม ทั้งในไทยและต่างประเทศ เพราะมันผสมผสานทั้งคุณค่าความทรงจำความหายาก และงานศิลป์เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวคนที่เคยไม่สนใจเหรียญสตางค์กลับเริ่มหันมามอง และคนที่เคยสะสมเหรียญบาท หรือเหรียญ5 บาท ก็เริ่มสนใจเหรียญสตางค์มากขึ้น เพราะพวกเขารู้ว่าของเล็กๆ แบบนี้ยิ่งเวลาผ่านไปมูลค่ามักยิ่งเพิ่มขึ้นตามธรรมชาติของตลาดสะสมลองมองภาพให้ชัดขึ้นอีก สักนิดหากเหรียญหนึ่งเหรียญสามารถเล่าเรื่องราว ได้มันคงเล่าเรื่องของผู้คน มากมายเรื่องของความพยายามความหวังความผิดหวัง และความสำเร็จที่ผสมผสานกันอยู่บนผิวโลหะบางๆ เพียงไม่กี่มิลลิเมตรคุณค่าของเหรียญจึงไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่มันคือชีวิตจริงของคนไทยหลายล้านคนที่เคยสัมผัสมันมาก่อน จนมาถึงตอนนี้คุณคงเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเหรียญ50 สตางค์ปี 2550 จึงได้รับความสนใจมากขึ้นทุกปี และทำไมเหรียญที่เคยมีมูลค่าเพียงเศษเงินถึงกลับมามีความหมายขนาดนี้ ไม่ใช่เพราะมันเป็นทองคำไม่ใช่เพราะมันผลิตน้อยที่สุดในโลกแต่ น่ะเป็นเพราะมันเชื่อมโยงกับช่วงเวลาที่คนไทยจำนวนมากมีความทรงจำร่วมกันและนี่คือช่วงเวลาที่หลายคนรอคอย ช่วงเวลาแห่งการเฉลยมูลค่าของเหรียญที่หลายคนเคยคิดว่าไม่มีค่าแต่สำหรับนักสะสม และผู้ที่เข้าใจคุณค่าที่ซ่อนอยู่เหรียญนี้ สามารถมีมูลค่าสูงได้อย่างน่าประหลาดใจเหรียญ50 สตางค์ปี 2550 ในสภาพงดงามเกือบไม่ผ่านการใช้งาน หรือที่บางคนเรียกว่าเหรียญสภาพสะสมสามารถถูกประเมินราคาได้สูงถึง 24680 บาท ในตลาดนักสะสมปัจจุบัน ขึ้นอยู่กับความคมชัดรายละเอียด และสภาพผิวของเหรียญแต่ละเหรียญนี่คือมูลค่าที่หลายคนไม่คาดคิดจากเหรียญเล็กๆเพียงเหรียญเดียว และยังเป็นเหตุผลที่คุณควรกลับไปค้นกล่องเหรียญเก่าของคุณ เพราะคุณอาจมีสมบัติชิ้นเล็กๆ ซ่อนอยู่โดยไม่รู้ตัว